พี่น้องครับเรากำลังไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าอาหารกลางวันนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ จะไปกินที่ไหนแล้วเมนูเป็นอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามิสาก็เพิ่งจบ นะครับแล้วพวกเราก็เพิ่งออกจากวัดนะครับแต่ว่าเรากำลังจะมารวมตัวกันที่ ปาร์คแห่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ รับประทานอาหารกันนะครับ ขอบคุณเจ้าไปเด็กเข้าไปกับเราแล้ว นะครับ
มากับเราฮะเฮ้ย
นี่คือเยาวชนของประเทศไทยนะครับของเรานะครับตั้งแต่13 คนนะครับฮัลโหล Hola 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 บรรยากาศความเป็นพี่น้องครับกลุ่มเราก็มาหลายชนชาติด้วยนะครับ ก็มารวมตัวกันที่สังฆมณฑลเลเรียวนะครับแล้วก็ขึ้นรถบัสมาด้วยกัน3 คันนะครับ Hola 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 อันนี้จะสังฆมณฑลจันทบุรีเรานะครับ Hola hola ขอเชิญนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเมนูตอนเที่ยงนั้นเป็นอะไรบ้างนะครับก็อยากให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็เป็นในของเรานะครับอีกไม่นานนะครับเราคงจะรับรู้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้กลุ่มล่าสุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับพี่น้องครับ อันนี้กลุ่มท้ายขบวนนะครับเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ เอาพี่ท็อปเป็นไงบ้างวันนี้ครับพี่ท็อป
สบายดีครับพ่อเมื่อกี้เจอเพื่อนจากกลุ่มเปรูนะฮะ
โอ้
ขอ contact ไว้นะฮะเพราะว่าเผื่อปีหน้าเราได้ไปเปรูกันนะฮะ
อ๋องานอะไรครับปีหน้า
งานชื่องานว่า Viva Maria 2024 ที่เปรูครับ
อ๋อโอเคนะครับของคณะโฟโคลาเล่ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่ครับเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อครับผมเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่มีกลุ่มงานที่นี่เยอะมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปดูกันนะครับว่าวันนี้เยาวชนไทยของเรานะครับจะได้กินอะไรเป็นอาหารนะครับ